สวัสดีค่ะ ครัวคุณทรายค่ะ วันนี้เราจะมาคั่วเนื้อค่ะ แบบปักใต้นะคะ ง่ายๆค่ะ วัตถุดิบแล้วก็มีเนื้อเศษนะคะ เนื้อเศษเราหั่นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราทำสำหรับผัดสองได้สองถ้วยเล็กๆนะคะ แล้วก็มีข่าอ่อนค่ะ มีใบมะกรูดค่ะ กะทิกล่องนะคะ วันนี้ใช้กะทิกล่องค่ะ มีพริกแกงเผ็ดใต้ค่ะกะปิแกงค่ะ มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ แบบง่ายๆค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำค่ะ เราจะเอาเนื้อนะคะ ไปต้มก่อนนะคะต้มให้เปื่อย เดี๋ยวเราจะใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ เราใช้เตาถ่านทำนะคะ เพราะว่าเนื้อจะเหนียวหน่อยค่ะ เราจะเคี่ยวให้เปื่อยนิดนึงค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาใส่พริกแกงเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ค่ะ เราต้มเนื้อได้สักพักแล้วนะคะ เราจะใส่พริกแกงนะคะ เผ็ดใต้ลงไปค่ะ พริกแกงเผ็ดใต้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะคนส่วนผสมค่ะ ให้ละลายเข้ากันค่ะ เราจะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวไป ให้น้ำแห้งๆนะคะ เราจะใส่กะทิลงไปค่ะ คั่วเนื้อทำไม่ยากนะคะ แต่เราต้องใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่าเนื้อนี่เหนียวมากเลยค่ะ เราจะเคี่ยวไปให้ให้เนื้อเปื่อยนะคะ ค่ะ คั่วเนื้อนะคะ เราคั่วได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ เนื้อก็จะเริ่มเปื่อยแล้วค่ะ เราจะใส่ข่าอ่อนนะคะ ลงไปค่ะ ข่าอ่อน แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ดับกลิ่นคาวนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ เคี่ยวให้เนื้อเปื่อยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ทำไม่ยากนะคะ เมนูนี้ทำง่ายๆค่ะ อร่อยนะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลย เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ เราจะใส่หัวกะทิลงไปนะคะ หัวกะทิใส่ประมาณนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หัวกะทิไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะมันนะ มันแล้วไม่น่าทานค่ะ เอาให้พอดีกับ ให้พอดีกับที่เราจะแกงนะคะ เดี๋ยวเราจะขอชิมรสชาตินิดนึงค่ะ อร่อยแล้วนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เราจะตักใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ เราจะตักคั่วเนื้อนะคะ ใส่จานเลย พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ สามารถเอาไปทำตามได้นะคะ ถ้าใครไม่ทานเนื้อนะคะ เป็นเนื้อหมูก็ได้นะ เนื้อหมูเนื้อไก่ก็ได้ค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ ค่ะคั่วเนื้อสูตรปักใต้เราเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆเลยนะคะทำไม่ยากค่ะทำง่ายๆเลย แล้วก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆเลยค่ะ ทานคู่กับสตอสดๆนะคะ ยิ่งอร่อยเลยค่ะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ